สวัสดีครับ วันนี้เลยกล้องมันไม่ต่ำเลยนะ นี่ให้ดูรองเท้ามันสิวันนี้เนี่ย จะมีคนมาตัดตอนบ่ายแล้วก็วิดีโอคอล ช่วงนี้ไม่มีฝนถ้าเกิดว่าใครจะสั่งของก็สามารถ สั่งได้เลย คือหมายถึงว่า วันเดียวก็สามารถ มาวันนี้พรุ่งนี้ก็แบบว่าจะวิดีโอคอลพรุ่งนี้ก็ได้เลยเพราะว่าฝนมันหมดแล้วของมันจะเข้าตลอดเลยทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งช่วงเช้าทั้งช่วงบ่ายเลยของมันเยอะ คัดไปเยอะมากไม่ต้องกลัวเนี่ยรูปแบบว่าสไตล์พวกนี้เลยนะพวก New Balance อย่างเงี้ยนะสภาพพื้นต้องเต็มๆนะ รองเท้าพวกประมาณนี้ เนี่ยสวยๆ พื้นต้องเต็มไอ้หนังพวกนี้ต้องไม่ลอกของผมอะ เดี๋ยวผมจะมีตัวลอกให้ดูตัวลอกก็จะเป็นประมาณไม่กี่ไปแล้ววะ เดี๋ยวใครโยนไปไหนแล้ววะนึกไง ไนกี้เนี่ยไนกี้ตัวนี้สวยเดี๋ยวให้พี่น้ำหยิบไปดูเนี่ย ไนกี้ตัวนี้สวยเห็นนะ ไนกี้ตัวนี้สวยสวยนะ แต่ว่าหนังมันแตกนะ หนังมันแตกมันเสียละพวกนี้ บางทีเขาไปทำสีแล้วไปขายส่ง 50-60 บาทอะไรเงี้ย ก็จะเป็นได้หนังแตกก็เพียงที่ผมไม่ได้เอาผมเข้ม รองเท้ามันเยอะ นี่ดูนะ เนี่ยอันนี้สวยโอเค นะ อันนี้ไม่จริง นี่ตรงเนี้ยมา อันนี้จะเป็นแบบ สวย XR ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเวลาเลือกรองเท้านะแนะนำสำหรับว่ามือใหม่ๆที่อยากเลือกแนะนำของผู้หญิงให้เลือกที่สวยผู้หญิงไม่ต้องไปเลือกแบบว่าต้องเป็น Adidas แล้ว Adidas สภาพโทรมๆผู้หญิงไม่ให้ซื้อหรอกผู้หญิงจะซื้อสีสดๆแล้วนี่รองเท้าตีแบดหายากนะ มีหลายยี่ห้อ นี่ถ้า Adidas เงี้ยโทรมๆสีสดๆระหว่างคู่นี้กับคู่นี้นะ ว่าคู่นี้น่าจะออกมากกว่านะเวลาการเลือก นี่ก็ Adidas รุ่นนี้หายากก็แล้วแต่คนชอบ นี่ก็ Adidas พวกเนี้ยจะสวยๆนี่ นะ สวยนะ ตรงนี้ก็จะเป็น New Balance โรเบิร์ตมานี่ ลูก ตรงนี้จะสวยๆเลย
เรียกหนูทำไม
มานี่เด้ลูก หมาเฝ้าบ้านไอตัวนี้หมาเฝ้าบ้านโรเบิร์ต โปร เนี่ยพูม่าต้องพูม่าอย่างเงี้ยจะสวยเห็นไหม อย่างเงี้ยสวยกิฟ สวยกิฟ สวยมากมายนะ รูปแบบรองเท้าจะเยอะ <coughs> ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่ๆของผมเนี่ยมันก็จะมีลักษณะนี้เลยเบอร์ใหญ่ก็จะมีทั้งแบบหนังอย่างนี้ รูปแบบจะรูปแบบสวยๆเลย นี่ให้ดูพื้นเลยเนี่ยพื้นต้องเต็มลักษณะอย่างนี้ รูปแบบต้องไม่ถ้าเป็นหนังที่อยู่อย่างเงี้ยต้องไม่เปื่อยของผมนะส่ง140นะ ส่ง40คู่ขึ้นไป อันนี้เป็นคลิปรีวิวให้ดูรูปแบบของรองเท้า มันจะมีหลากหลายมีบาสด้วยทีนี้จะเน้นให้ดูบาสหน่อย นี่คือรองเท้าบาส พื้นต้องเต็ม ส่ง140เหมือนกัน เท้าบาสนะ บาสสวยมาก นี่เบอร์ประมาณ44 45เอ๊ะดูบาสอีก
ไม่ใช่50เลยนะ
แม่งเกือบน้ำไปเอารองเท้าเบอร์50มาให้ดูเลย แม่งไอ้พวกที่คนที่หานะ
เมื่อกี้พี่เขาตกใจ
นี่ลีนิงใช่ลีนิงป่ะวะ ลีนิงอันนี้สวย นะบาสต้องอย่างนี้ นี่บาส43อันนี้ลอตโต้ก็มีเรารู้จักกันอยู่แล้วลอตโต้ไม่ใช่หายง่ายนะโอ้ไปซื้อได้ถูกๆไม่มีหรอก
พี่เกด
นี่ลอตโต้
เฮ้ย
แม่งโคตรรองเท้าอ่ะ
เบอร์50
เบอร์50ใช่ไหม
50
บันเบอร์ UK อะไร
ตั้งใจเอามา
UK เบอร์อะไร
UK 14ครึ่ง
UK 14ครึ่งคือเบอร์ไทยเรา
New Balance
อันนี้
โอ้ยหนักมาก
เบอร์50อันนี้เบอร์50เยอะแม่งเบอร์แบบ
รองเท้ายักษ์
เบอร์ต้องแบบว่าพวกแบบ พวกนอร์เวย์อ่ะพวกฝรั่งนอร์เวย์ไม่ใช่ตัวใหญ่
ใหญ่มาก
โคตรใหญ่อ่ะ เมื่อกี้มีสะดุ้ง
แต่สภาพยังดีอยู่นะเนี้ย
สภาพเต็มเลย New Balance ดูสภาพดิ ดู New เบอร์ ไอ้คนนี้ใครหานะแบบไม่รู้จะขายได้ป่ะแต่ว่ามันใหญ่เพิ่งเจอ
เอามาไม่รู้ว่าขายได้ปะ
เอามางั้นนะ คัดมาไม่รู้จะขายได้เปล่า คือจะแนะนำให้เวลาเราดูเบอร์ สมมุติเราเอาลูกค้าที่ซื้อไปขายแล้วอะแล้วลูกค้า เราซื้อไปลงเอารองเท้าผมไปขายเนี่ยแนะนำสำหรับเพื่อนพ่อค้าใหม่ๆแล้วกันว่าเวลาเราเลือกลูกค้ามาถามว่ามีเบอร์45 46ไหม มันไม่มีหรอกไอ้นั่นมันอุทาน <laughs> มันก็แม่ง45ผมใส่42ผมสูง180กว่าผมใส่เบอร์42 45มึงใหญ่กว่ากู3เบอร์แม่งต้องออกประมาณเกือบคืบ มึงจะเป็นไปได้ไงมันก็คือวิธีง่ายๆคือเขาเข้าใจอย่างนี้คนนั้นอาจจะเข้าใจว่า มันมีเบอร์ให้ดู3ประเภทคือ US UK แล้วก็อะไรก็แล้วแต่อีกเบอร์อีกแบบหนึ่งไม่ได้มองผมจะมองแค่ UK คือเบอร์ไทยถ้า UK มันเบอร์8เบอร์42 US แม่งจะเป็น43 44ไอ้ลูกค้าคนนั้นมันไปดู US หรือเปล่าถ้าดู US เนี่ยมันมั่ว มันไม่ใช่เอาไม่เชื่อเราไปศึกษาดูนะอันนี้แล้วแต่คน ไปหา ลองไปพิสูจน์ดูแล้วกัน ว่า UK กับ US อันไหนคือเบอร์จริงของตีนเราเนี่ย
มันตรงมันต้องตรง
แม่งตีนเราใช่ป่ะนะ เอาเนี่ยคือเราอยู่ที่เอาพูดง่ายๆภาษาไอ้นี่นะชาวบ้านตีนเราต้องดูว่า UK นะเวลาแนะนำลูกค้าต้อง UK ถ้า UK ลูกค้ามาถามว่ามีเบอร์47ไหมถามว่าดูจาก US หรือเบอร์ UK ถ้ามันบอกว่าลูกค้าคนนั้นบอก US บอกไม่ใช่ละ US เป็นเบอร์ก็ง่ายๆถ้า UK เบอร์8 US มันเบอร์9ครึ่ง สมมุตินะยกตัวอย่างเป็นบางรุ่นเพราะรองเท้ารูปทรงเนี่ยมันไม่เหมือนกันเข้าใจปะแนะนำสำหรับพ่อค้าใหม่ๆเวลาไปเจอก็ถามถึงเบอร์ใหญ่ๆมันไม่ใช่ มันไม่มีหรอกมันใส่พวก ฝรั่งอังกฤษเลยมั้ง47เฮ้ยอะไรเบอร์อะไรวะน้ำ47 47เล็กกว่าเมื่อกี้2เบอร์ แต่พอคือผมเอาประสบการณ์จริงๆก็คือว่าพอเอามาลอง รองเท้าพวกนี้พอเอามาลองปุ๊บ เอาเบอร์43ให้เขาลองเขาใส่ได้
บางคนหน้าเท้ากว้าง
แค่หน้าเท้ากว้างแล้วสั้นป้อมๆเขาก็คิดว่าตัวเองอ่ะต้องใส่เบอร์ขนาดนั้นอย่างนี้แต่ซึ่งแต่ละยี่ห้อเบอร์ไม่เท่ากัน ความหนาความบางไม่เท่ากันเลย แล้วเขาจะคิดว่าเขาต้องใส่เบอร์นี้แน่นอนไปหาเขาจะบอกแล้วเขาจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่เหมือนกันว่า หาที่ไหนก็ไม่มีก็คือไม่มี มันไม่มีหรอก ก็คือไม่มีก็คือว่าเขามาหาเบอร์46 47ซึ่งอาจจะมีแม่งแบบผมคัดมา อาทิตย์หนึ่งประมาณสมมติของมาลง 700-800 คู่ผมยังไม่เจอ46 47เลยคิดเอา ในเบอร์ไทยนะในเบอร์ UK นะแต่ถ้าเขามองเป็น US อ่ะมันอาจจะไปเจอแต่ต้องเวลาลูกค้ามาถามเราก็ต้องถามเขาว่าคุณดู US หรือ UK มาให้เลือก ให้เขาดูก่อนว่าถ้าเขาบอกว่า US อ่ะคุณหาไอ้พวก UK เบอร์43 44เขาบางทีตีนเขาแค่นั้นแหละเพียงแต่ว่าเขาคิดว่าตีนเขาใหญ่มากอะไรเงี้ยไม่ใช่ เขาเข้าใจเบอร์ผิดแค่นั้นเองก็แค่แนะนำสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าใหม่ๆโอเคแค่นั้นแหละก็แนะนำให้ดูสำหรับ คนที่หาเบอร์เคยเจอมาก่อนแล้ว พอหาเบอร์46 47แม่งหยิบ44ให้ดูแค่นั้นแหละประมาณ UK 10 หรือ UK 9 ให้ดูเป็น UK 9 เป็นบางรุ่นที่มันเป็นหน้ากว้างใส่ พอใส่ไปปุ๊บมันใส่ได้พอใส่ได้ก็บอก พี่เวลาไปหาพี่อย่าไปบอกเลย46 47ไม่มีหรอกพี่ใส่แค่44นะพี่ไปใส่ทำไม46 47อะไรเงี้ยเราก็บอกเขาไป เราให้ดูต่ออันนี้ก็เป็น Adidas อันนี้แนะนำให้ดูสำหรับ เบอร์รองเท้าวันนี้แล้วก็นี่รูปแบบของรองเท้านี่กี่เทียนะ เนี่ยรูปแบบของรองเท้าก็จะมีเยอะ
เก้า
นี่ รองเท้าจะมาลงทุกวันช่วงนี้วันนี้จะมารีวิวก็จะบอกให้ลูกค้าดูผ่าน YouTube แล้วกัน ว่าลูกค้า ตอนนี้หมดฝนแล้วไม่เหมือนตอนหน้าฝนต้องจอง ต้องจดคิวกันเป็น 3-4 วันเลยเสาร์อาทิตย์ส่วนมากผมจะปิด บางเสาร์อาจจะมีมานะอยู่ที่ของก็ ถ้าทางเขมรเขาส่งมาทันเขาก็จะส่งมาถึงเช้าวันเสาร์ก็จะได้ดูใครที่อยากมาวันเสาร์ก็จะมี แต่ถ้าเกิดว่า มันส่งมาไม่ทันวันเสาร์ก็จะไม่มีส่วนมากจะไม่ค่อยมีหรอกวันเสาร์อาทิตย์ แต่ก็ถ้ามีก็ลองโทรถามดูถ้าใครอยากจะมาก็ลองมาดู แต่ ตอนเนี้ยหมดฝนแล้วของมันจะส่งมาตลอดเลย เนี่ยเราให้ดู น้ำมาอย่างเงี้ย เอากล้องมาหน่อย มาตรงนี้บ้านรองเท้ามันจะเยอะ มันจะเยอะมากมาย นั่นแหละ ตั้งมาเลยไม่เป็นไรหรอกขยับเดี๋ยว นี่แสงออกวะ ถ้าเห็นกระสอบนั่นก็คือวิดีโอคอลไปแล้วทั้งหมด100กว่าคู่180คู่ นั่นคือกระสอบที่กำลังจะเตรียมไปส่งแต่ว่าตอนนี้ก็จะมาจัดรองเท้าก็เลยมีเวลาที่จะ รีวิวอันนี้เป็นคนต่างจังหวัดแต่วิดีโอคอลไปแล้วนะ คือวิดีโอคอลไปแล้วก็คือมืดป่ะหน้ามืดป่ะ ก็คือวิดีโอคอลผ่านไปเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองก็ประมาณ100คู่ก็เตรียมแพ็คส่งออกไป ก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งอันนี้ก็ รองเท้าที่เพิ่งแกะมาถ้าไม่แกะแต่พูดง่ายๆคือถ้าผมจะให้ดูก็คือว่า รองเท้าที่มาใหม่ก็จะไม่ค่อยดันทรงไว้ ดันทรงมีเป็นร้อยๆแหละแต่ว่าไม่ค่อยดันทรงไว้ บางทีก็จะวิดีโอคอลก็จะหยิบให้ดูอย่างนี้จะพลิกการวิดีโอคอลก็คือให้ดูลักษณะอย่างนี้ นะให้ดูเบอร์ให้ดูสีให้ดูพื้นให้ดูอะไรรอบๆนะ นี่ก็จะให้ดูรองเท้าเยอะมาแบบนี้ New Balance หนังอะไรเงี้ยก็มี เนี่ยไนกี้เนี่ยหนังอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี มาโทษแต่ถ้ามาเจาะเพราะพี่อยากได้ไนกี้อย่างงี้ประมาณสัก50คู่ มันไม่มี <laughs> รองเท้ามือสองอะไรมันจะหารูปแบบเดียวกันได้50คู่หรอก เนี่ยนะเนี่ยไนกี้อย่างเงี้ยมี คือพูม่าก็มีแต่ถ้าใครบอกว่า อยากจะได้แต่ไนกี้พูม่ามันไม่มีไงจำนวนมันไม่ได้ จำนวนมันไม่ได้แล้วที่สำคัญ บางทีลูกค้าให้เก็บผมไม่ได้เก็บนะผมไม่ได้แยกให้ลูกค้านะเพื่อความชัวร์แต่ลูกค้าแต่ละคนเลย ลูกค้ามาผมเรียกว่าลูกค้าคนนั้นสั่งว่าผมอยากได้แบบนี้ผมจะเก็บไว้ให้ผมไม่ได้เก็บนะก็คือมาเป็นรอบแล้วคนที่วิดีโอคอลคือพี่น้ำ ผมมีหน้าที่มาถึงของลงผมจะดูตำหนิของแล้วก็จะกองไว้แล้วพี่น้ำก็จะเป็นคนคอ เนี่ยนะ จะมีนี่ไนกี้นี่ก็มี ถ้าถามถึงไนกี้จริงๆมันมีแต่ว่า เจาะแบบเดียวแบบเดียวแบบเดียวซึ่งสมมุติว่าไนกี้มา80คู่ Prospex มา80 New Balance มา80แล้วคนก็อยากได้ไนกี้อย่างเดียวแล้วดันไปวิดีโอคอลแล้วไนกี้มันมีเป็น10รุ่นนึกออกไหมเขาคงไม่ถูกใจทุกรุ่นเพราะฉะนั้นผมจะไปเสร็จว่าไม่มีดีกว่า เพราะว่าบางคนถ้าขายตามหน้าร้านน่ะ บางคนขายรวยไปเลยก็มีนะลูกค้าผมอะขายรวยไปเลยเลิกออกจากงานขายจนรวยแต่เขาไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกว่าเขาต้องมารับที่ผมเจ้าเดียวเขาก็ใช้ความแบบ เอา balance กันนะก็คือเอานู่นมั่งนี่มั่งแต่ของถูก ที่มีตำหนิอย่าเอามาผสมในร้านเลยไอ้พวกส่ง60-70นั่น
อืมมันจะเสียร้าน
พูดตามตรงนะแม่ง ขี้กากรองเท้าอ่ะถ้าเกิดว่ามันขายส่งดีผมก็ขนมาเป็นหมื่นๆคู่อ่ะ อันนี้พูดถึงที่แบบว่าแนะนำแบบว่าไหนเพื่อนๆที่มือใหม่ๆไปที่กัมพูชานะไม่เกี่ยวกับทางไทยเรา ไอ้ที่ใส่ถุงยัดกระดาษอะไรแล้วมา ให้ดูระวังกันเอาไว้แล้วกันอาจจะมีคู่ที่ดีแต่ว่ารูปแบบมันจะไม่ได้ แต่ถ้ารูปแบบมันได้สวยมองนอกสวยแต่มันต้องมีตำหนิไม่งั้นมันจะส่งถูกได้ไง ไปคิดกันเอาเองแล้วกันอันนี้แนะนำให้เฉยใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อตามใจ เพราะไม่ที่ บางคนก็ไม่ได้บอกนะว่าเอารองเท้าผมไปแล้วว่า จะขายกันร่ำรวยมหาศาลไหม เอาไปแค่เสริมขายจิบเล็กๆน้อยๆก็มีขายจนแบบเป็นร้านใหญ่ๆก็มีทุกวันนี้หลายร้านเลยอ่ะเยอะมาก แต่รองเท้าแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันบางทีคุณอาจจะมาเจอรอบที่คุณไม่ถูกใจก็ได้แต่พอมาอีกรอบใหม่มันอาจจะถูกใจคุณแต่คุณตอนนั้นไม่ได้สั่งไม่ได้อะไรนะ แต่แนะนำนะใครที่เปิดร้านเป็นหน้าร้านอะไรอ่ะเอาให้มัน balance ที่เยอะๆ แนะนำเลยสำหรับมือใหม่ๆขายรองเท้านะวันนี้ คลิปนี้ก็เอาไปเป็น ฟังไว้แล้วก็เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่คนที่จะบอกคนที่ไม่มีประสบการณ์แล้วกันอะไรเงี้ยอย่าไปลองอย่าไปคิดจะลองเลยละไอ้ร้านค้าที่แม่งชอบหลอกนะ ประเภทว่า คุณอยู่ต่างจังหวัดแล้วสั่งมาเนี่ยถ่ายรูปเป็นกองๆลักษณะเงี้ยกองๆเนี้ย กองๆอ่ะคุณดูไม่รู้เรื่องหรอกเข้าใจป่ะแล้วคุณจะไปดูตรงนี้ได้ไงดูพื้นได้ไงดูข้างในได้ไง มันถ่ายกองๆแล้วบอกว่าส่งให้คุณ คุณพลาดเองไปโทษเขาไม่ได้บางทีไปโทษเขาไม่ได้ คุณต้องตัดสินใจว่าเอาหรือไม่เอามันอยู่ที่ตัวคุณ แต่ถ้าเขาส่ง ขี้โลหรือปลาร้าให้คุณเนี่ยคุณก็ ไปขอเปลี่ยนไปขอคืนเงินเขาเอง อะไรเงี้ยเพราะมีคนโทรมาถามผมไงผมก็บอกผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแต่ก็แนะนำไปว่า เวลาสั่งของหรือจากที่ไหนแล้วแต่คุณต้องวิดีโอคอลเดสมัยนี้มันมีวิดีโอคอล วิดีโอคอลผ่านไลน์เลือกทีละคู่ได้อะ ทำไมไม่เลือกทำไมถึงไม่ให้เขาจัดส่งมาให้อะไรเงี้ยก็แนะนำไม่ว่ารองเท้านะกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรคุณก็ต้อง ทำได้ แต่ช่วงนี้กระเป๋าไม่ได้ส่งนะกระเป๋าแม่งเขมรโกงราคาเลยไม่คัดแม่ง มึงโกงกูไม่คัด ใช่ป่ะน้ำ มึงโกงราคากู พอเห็นพอเราจะกระเป๋าเหมือนกันนะผมจะแนะนำนะสำหรับคนเพื่อนๆที่ว่าจะไปคัดนะร้านไหน พ่อค้าแม่ค้าของกัมพูชาเขมรนะใจดีนะสมมุตินะไปคัดกระเป๋าเจ้าหนึ่งเนี่ย แนะนำสำหรับ เพื่อนๆเลยนะแม่งไปคัดกระเป๋าอยู่เจ้าหนึ่งนะ แล้วพอขายดีแม่งขึ้นราคาเลิกคัดแม่ง เลิกคัดแม่ง เลิกคัดแม่ง แล้วไม่คัดมันเลยมันเรียกที่หลังก็ไม่คัด แล้วร้านไหนที่มันส่งของมาไม่ดีอะไรที่ไม่ดี ใครต้องไม่เอา โอ้ยโหเสียงแว่วเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวแบบพอประเทินว่าเกิด
หากูเงินไม่เคยได้แดกเลย
อ้าว stop นิดนึงก่อนนะ เมื่อกี้
ไอบอลหัวเราะเลย
ต้องรีบตัด พี่น้ำตัดเพราะว่าเกิดเหตุการณ์คนทะเลาะกัน ก็คง
แปลเขาอยากเข้ากล้องอะไรบ้างเอาเสียงเข้าบ้าง
ก็เมื่อกี้ไม่รู้เสียงเข้าไหมเปล่า
ไม่หรอก
เขาทะเลาะกันอะไรไม่รู้แต่ว่า แม่งสนั่นกูเลย คือเวลาคนทะเลาะกันอ่ะ แม่งไม่ชมกันหรอก มันคงด่ากันก็เลยรีบพี่น้ำตัดไปก่อน <laughs> เพิ่มให้ ไอ้จ้ะ กูจะโดน เอาเป็นว่าที่มันได้ยินไปอ่ะผมคงไม่ตัดนะ เพราะคลิปส่วนมากผมจะไม่ได้ตัด ที่เพื่อนๆได้ยินไปในคลิปก็ อย่าไปใส่ใจ คนทะเลาะกันแม่งต้องด่าเป็นธรรมดาทะเลาะกันแม่งมาด่ากันมึงมันสวยเหลือเกินมึงมันดีเหลือเกินไม่มีหรอกแม่งด่ากันเลยอะ <laughs> ก็ต่อ เอาเป็นว่าง่ายๆมือใหม่ๆถ้าจะไปคัดของ แล้วไปคัดมาแล้วเนี่ยมันต้องถูกมันเสือกโกงราคาเรา อย่าไปคัดมั่ง แค่นั้นจบ อะไรที่แม่งโกงไหมครับแค่นั้นพอ และพ่อค้าแม่ค้าของที่เราไปคัดดีๆเยอะแยะมากมายที่ไม่ดีตัดแม่งทิ้ง แค่นี้พอ อะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้สำหรับเพื่อนมือใหม่ๆนะแล้วก็รองเท้าพวกนี้ก็แนะนำอย่างที่ว่าวิดีโอคอลเลยครับ ใครไม่วิดีโอคอลโง่นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยใช่ป่ะใครไม่วิดีโอคอลโง่มาก
สมัยนี้มัน
เราต้องโทษตัวเองด้วยคือเราต้องวิดีโอคอลทีละคู่แล้วเลือกด้วยตัวเองมันจะชัวร์ร้านไหนไม่วิดีโอคอลไม่ต้องไปคัดมั่ง อย่าไปต่างจังหวัดถ้าใครไปหลงเชื่อไปเชื่อนู่นเชื่อนี่ไปเชื่อเขาโฆษณาเก่งๆเนี่ยแม่งไม่เห็นของไอ้โฆษณาเก่งๆแล้วไม่เห็นของอ่ะ แม่งได้ปลาร้ามาหมด <laughs> อันนี้พูดจากประสบการณ์จริงเลย โฆษณาเก่งว่าถ้าใครอันนี้พูดเพราะว่า ลูกค้าเจ้าหนึ่งมาโทรเล่าให้ฟังตอนนี้เขาแจ้งความแล้วเขาไปแจ้งความดำเนินคดีของเขาแล้วแล้วก็เป็นเรื่องด้วย เขาไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วแม่ค้าเจ้านั้นต้องคืนตังค์ด้วย แม่งก็ตลกดีแต่ตอนนั้นก็ไม่พลาดไงอันนี้ผมรับแนะนำก็เราจะ เอาเรื่องของพวกนี้มาเล่าให้ฟังว่าอย่าพลาด ง่ายๆนะก็รีวิวให้ดูเนี่ยวันนี้อธิบายให้ดูถึงเรื่องว่ารองเท้าตอนนี้มีมาทุกวันแล้ว แล้วมีทั้งเข้าทั้งเช้าทั้งบ่ายแล้วแต่เขมรมันตากแห้งที่ผมคัดมันเป็นขี้ดินแต่อะไรแล้วแต่มันตากแห้งส่งมาเช้าส่งมารอบบ่าย บางทีมารถทัวร์คืน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มยังต้องวิ่งไปรับเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใส่ใจให้มาถึงแล้วมีรองเท้าเยอะพอโอเค ให้มีรองเท้าเยอะให้เราเลือกเยอะๆแล้วมันหลากหลายเพราะรองเท้ามันเป็นเกรดคัดอยู่แล้วเพราะมันสมมติกองอยู่500คู่มันก็เป็น500แบบไม่ใช่ซ้ำว่า ในไอ้ด้านหนังมาเนี่ย30คู่40คู่10คู่ไม่ใช่โอ้ยมันหนังไอ้ด้านไอ้นิวร้านหนังเนี่ยหมดแล้วไม่มีหรอกหมดแล้วโดนเลือกหมดแล้วไม่มีหรอกเป็นคำพูดที่แบบ แสลงมากว่าโดนเรื่องหมดแล้วรองเท้ามันเต็มบ้านแล้วมันไม่ซ้ำกันเลยมันไม่ซ้ำคุณดูดิคุณมาใครที่เคยมาคัดแล้วจะเห็นมันไม่ซ้ำกันเลยนะมันจะไม่ซ้ำมันจะไม่ซ้ำเลยอะไรเงี้ยรองเท้าไม่ซ้ำกัน คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวที่เท่าไหร่เราไม่รู้แต่วันนี้ก็จะ แจมคลิปแนะนำให้ด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีการวางเท้าแบบอะไรให้อีกโอเค แค่นี้ละ ถ้ามันมีประโยชน์กับใครก็แชร์ไป จะได้ไม่โดนหลอกกันใช่ปะ แล้วก็ กดแชร์กด Subscribe อะไรให้ด้วยแล้วกัน แล้วก็สนใจก็จะติดต่อมาเลยไตเติ้ลจะมีเบอร์โทรอยู่ ท้ายคลิปก็จะมีเบอร์โทรต้นคลิปก็จะมีเบอร์โทรอยู่นะโทรได้เลยเบอร์นั้นนะไม่ต้องกลัว โทรมาได้เลยก็โอเคแค่นี้ครับพี่ชัชนำเสนอเหมือนเดิม รีวิวรองเท้าแล้วก็แนะนำเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากขายรองเท้ามือใหม่ๆครับผมสวัสดีครับ